สวัสดีค่ะวันนี้ก็อยู่กับพี่นุ้ยนะคะ NNK Channel นะคะทุกคนตอนนี้นะคะพี่นุ้ยก็อยู่กลางทุ่งนาแบบนี้นะคะวันนี้นะคะ เรามีสินค้ามานำเสนอนะคะมารีวิว ให้ทุกคนได้ชมนะคะว่าสินค้าของเราในวันนี้นะคะดียังไงนะคะก่อนอื่นก็จะไปดูนะก็อย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแล้วก็กดติดตามให้กับพี่นุ้ยด้วยนะคะในช่อง NNK Channel นี่นะคะสินค้าที่เราจะมานำเสนอนั่นก็คือเก้าอี้นะคะคือเราสามารถพกไปได้นะคะนี่อันนี้อยู่กลางทุ่งนานะคะ เราไม่มีที่นั่งนะคะเราก็สามารถเอาเก้าอี้ตัวนี้นะคะมานั่งได้นะคะคือพกพาง่ายสะดวกสบายนะคะไม่ยุ่งยากนะคะทุกคนนี่ค่ะวันนี้เก้าอี้ของเรานะคะเราจะทำการแกะเลย โอ้มีถุงใส่มาอย่างดีนะคะทุกคน นี่นะ นี่คือมาอยู่กลางทุ่งนาแบบนี้นะคะ ไม่ต้องกลัวไม่ยุ่งยากนะคะนี่สามารถ สะพายได้นะคะมีกระเป๋ากระสะพายได้ นะคะนี่มาแล้วเก้าอี้ของเราในวันนี้นะคะ เอาแล้วนะคะนี่ง่ายเลย กลางนะคะนี่ ออกนะคะนี่ได้เท่าไหร่อันนี้คือ ที่วางแก้วนะคะทุกคน นี่ฮะที่ใส่แก้วแบบนี้เลยนะคะ วางได้แบบนี้เลยนี่สามารถ พี่โด่งลองยก พับย้ายที่ย้ายที่ ไม่ใช่ยกแบบพับแล้วไงพับแล้วไงย้ายที่หุบแค่นั้น ย้ายย้ายไปอยากจะตั้งมุมโน้น กลาง นั่ง นี่นะคะนั่งได้สบายนะคะทุกคนนี่ มีข้างหลังพิงอย่างดีนะคะนี่
รองแขนด้วยครับ
มีที่รองแขนนะคะมีที่สำหรับใส่แก้วนะคะนี่
ใส่ขวดน้ำใส่แก้ว
สายชิวนะอันนี้สามารถ อยู่กลางทุ่งนาได้คือพกไปไหนก็ได้ถ้าสำหรับพวกที่แคมปิ้งนะคะจะพกเก้าอี้ตัวนี้ อย่างพวกดูบอลก็พกตัวนี้ได้นะคะแล้วก็พวกที่ชอบตกปลานะคะพกง่ายมากเลยนะคะทุกคน นี่นะคะจะทำการย้ายแล้วนะคะยก หุบฟืบ นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะเดินมาอยู่ที่ถุงนะคะทุกคน เราจะทำการเก็บใส่ถุงนะคะ เก็บใส่ถุงให้ดูแล้วก็จะดูว่า ใส่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะพกนะคะสะดวกสบายมากๆ อันนี้นะคะ เก้าอี้ตัวนี้นะคะรับน้ำหนักได้ 150 กิโลด้วยกันนะทุกคน นี่นะคะเขาก็จะมีหูรูดแบบนี้นะคะ นี่แล้วก็มีตัวล็อกอีกทีนึงนะคะ นี่อย่างนี้เลย พกเดินนะคะนี่เดินสะดวกสบายเลยนะคะทุกคน นี่นะคะ เดี๋ยวพี่นุ้ยจะให้ดูช้าๆนี่เวลาแกะ มาอย่างนี้มาอย่างนี้แล้วก็ดึงนี่นะคะ จากนั้นก็ทำการค่อยๆอ้าออกแบบนี้นะคะ นี่เลยนี่นะคะ สายชิวนะคะ อันนี้เป็นสีดำนะคะ สามารถเลือกได้ว่าเราจะเอาสีอะไรนะคะ ทุกคน อันนี้น่าจะถอดซักได้หรือเปล่า น่าจะแกะตรงนี้ถอดออกซักได้นะคะ ทุกคน นี่นะคะ คือแข็งแรงคงทนนะคะ150 กิโลนะคะ เขาบอก 150 กิโลแบบชิวๆสบายๆเลยนะคะ ทุกคน ก็นะคะนี่สำหรับตัวนี้นะคะ นั่งสบายมากๆเลยนะคะ พกพาสะดวกสบายนะคะสำหรับพี่นุ้ยคือหิ้วได้เลยนะคะ ไม่ยุ่งยากอะไรมากมายนะคะ ก็ถ้าคนไหนชอบก็อย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง แล้วก็กดติดตามให้กับพี่นุ้ยด้วยนะคะ ในช่อง NNK Channel คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย